แก้วจอมขวัญ เอ้ย เอ้ย พี่มาเว้า ฮักเจ้าสาว คำดวง รู้ว่าดึก แล้วหนอ พี่ก็ ลาลวง โอ้พี่ เป็นห่วง รักเจ้าดวงเดือนเอ่ย หมูจ้า หมู จ้า หมูนอนหลับฝันดี หมูเอ๋ย หมูเอ๋ยหมู หมูจ้า หมูจ้า หมูน้อยของแม่ เอ๋ย ตริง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  ตริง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  นอนเฝ้าหมู ตริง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  ตริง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  ตริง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  ตริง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  หมูนอน นี่ไม่ใช่ภาพวาด แต่นี่คือภาพจริง ไม่ได้ใช้นักแสดงแทน ไม่ได้ใช้สแตนด์อิน แต่นี่คือตัวจริง ติ้วนิว ติ้วนิว โอ้ ละนอ ดวงเดือนเอ๋ย พี่มาเว้า ฮัก เจ้าสาวคำดวง โอ้ ว่าดึกแล้วเนาะ พี่ขอ ลา ลวง โอ้พี่ เป็นห่วง รักเจ้าดวง เดือนเอ๋ย หมู หมูจ๋า หมูจ๋า หมูน้อย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่ อย่าเรียกหนูชี่หนูจะนอน หมูจ๋า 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 ตริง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 เต็ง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  ตะละลิงเต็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 ง โอ้ โอ้ละนะ เจ้าหมูน้อยเอ๋ย หมูจ๋า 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 ดิ้ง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  น่ารัก เดี๋ยวจะขอตัวไปอาบน้ำกันนะคะ พี่ๆทั้งหลาย เราลองสีนี้ดูสิ เราจะมาเล่นสีกัน สวัสดี <laughs> จ้าเจ้าหมูนอน เจ้าหมูเจ้าทำไมถึงนอนน่ารักอะไรอย่างนี้ เจ้า